สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูกฤษณะนะครับ ในคาบเรียนสุขศึกษาต้อนรับนักเรียนเข้าสู่สัปดาห์ที่ 11 ของการเรียนออนไลน์นะครับ ก็ก้าวเข้าสู่โค้งของการเรียนในภาคหลังแล้วนะครับ ในภาคเรียนที่ 1 แล้วก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้เรียนทราบนะครับ เกี่ยวกับการสอบกลางภาควิชาสุขศึกษา ก็คุณครูเนี่ยเห็นความลำบากของการเรียนออนไลน์ แล้วก็รวมถึงสงสารเพื่อนๆที่เรียน on hand ด้วย ดังนั้นการสอบกลางภาคของครูเนี่ยจึงขออนุญาตยกเว้นไว้นะครับ แล้วก็นำคะแนนการทำงานต่างๆ ของนักเรียนเนี่ยมาเป็นคะแนนสอบกลางภาคครับ ดังนั้นใครที่ยังค้างคางานอยู่ 1-2 งานเนี่ยก็นับคะแนนทั้งหมดเลยนะ ฉะนั้นต้องไปตามส่งให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาต่อเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศ ที่เป็นลักษณะพฤติกรรมทางเพศที่เป็นปัญหาและไม่เป็นปัญหา ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังสิ่งที่น่าสนใจพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงความเสมอภาคทางเพศ โดยต่อเนื้อหาในเรื่องของความหลากหลายทางเพศ ซึ่งลักษณะพฤติกรรมทางเพศในวัยรุ่น แบ่งออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันนะครับ 1 คือลักษณะพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เป็นปัญหา 2. พฤติกรรมทางเพศที่เป็นปัญหา และพฤติกรรมในวัยรุ่นโดยที่ไม่ป้องกันครับ ในหัวข้อที่ 1 ครับ เรื่องของพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เป็นปัญหา หมายถึงพฤติกรรมทางเพศที่เป็นสิทธิส่วนบุคคล หากเป็นพฤติกรรมที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น รวมทั้งคำนึงถึงบุคคล สถานที่ กาลเทศะ ย่อมเป็นพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เป็นปัญหาครับ ซึ่งพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เป็นปัญหานะครับ ตัวอย่างเช่น พฤติกรรมที่ไม่ตรงกับเพศสรีระ พฤติกรรมแบบ homosexualism พฤติกรรมการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ดังนั้นเรามาทำความรู้จักเพศที่หลากหลายผ่านคลิปวิดีโอตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
เพื่อความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศให้ง่ายขึ้น โดยให้นักเรียนรู้จักเพศที่หลากหลายของตนเอง โดยดูจากรูป Gender Gingerbread Person ซึ่งแบ่งเพศของบุคคลออกเป็น 4 ด้าน ได้แก่ อัตลักษณ์ทางเพศ Gender Identity อยู่ที่สมอง ฉันคิดว่าตนเองเป็นเพศใด การแสดงออกทางเพศ Gender Expression อยู่ที่การแสดงออกภายนอกร่างกาย เพศโดยกำเนิด Biological Sex อยู่ที่อวัยวะเพศและโครโมโซม รสนิยมทางเพศ Sexual Orientation อยู่ที่หัวใจ ฉันต้องการมีเพศสัมพันธ์กับเพศใด ซึ่งเพศทั้ง 4 ด้านไม่จำเป็นต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน จากภาพ Gender Gingerbread Person จะทำให้ทราบว่าความหลากหลายทางเพศนั้นมีมากมาย เช่น เกิดมามีอวัยวะเพศชาย แต่อาจจะนิยามตนเองว่าเป็นผู้หญิง และแสดงออกด้านกิริยา ท่าทาง และการแต่งกายเป็นผู้หญิง มีความรักใคร่ชอบพอกับผู้ชาย หรือเกิดมามีอวัยวะเพศหญิง นิยามตนเองว่าเป็นผู้หญิง ชอบใส่กางเกงและแสดงกิริยาคล้ายผู้ชาย แต่อาจมีรสนิยมชอบทั้งผู้หญิงและผู้ชายเป็นต้น เพศโดยกำเนิด เพศหญิง บุคคลที่เกิดมามีอวัยวะเพศสองเพศในคนเดียว เพศชาย การแบ่งเพศทางชีวภาพ หรือเพศโดยกำเนิด ประกอบด้วยโครโมโซมเพศ ชายมีโครโมโซม XY หญิงมีโครโมโซม XX อวัยวะสืบพันธุ์ ชายมีอัณฑะ หญิงมีรังไข่ บุคคลที่เกิดมามีอวัยวะเพศสองเพศในคนเดียวกัน การแสดงออกทางเพศ ลักษณะของผู้หญิง ลักษณะของเพศที่ไม่ชัดเจน ลักษณะของผู้ชาย การแสดงออกทางเพศที่ผู้อื่นสามารถรับรู้ได้ เป็นการแสดงออกภายนอกร่างกาย เช่น บุคลิกภาพ กิริยาท่าทาง การแต่งกาย การพูดจา หรือการแสดงออกทางเพศที่ตรง หรือไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิด อัตลักษณ์ทางเพศ ผู้หญิง เควียร์ เพศวิถีที่เปลี่ยนแปลงได้ ผู้ชาย ใจคุณ สมองคุณ คิดว่าตัวเองเป็นเพศไหน รสนิยมทางเพศ ชอบเพศตรงข้าม ชอบเพศเดียวกันและต่างเพศ ชอบเพศเดียวกัน ความรู้สึก ลักษณะเฉพาะตน พื้นฐานทางอารมณ์ ความสนใจทางเพศต่อเพศตรงข้าม เพศเดียวกัน หรือเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม
ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ว่าจะมีรสนิยมทางเพศแบบไหน ถ้าไม่ไปเบียดเบียนสิทธิของผู้อื่น อยู่ภายใต้กฎหมาย ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เป็นปัญหาครับ 2. พฤติกรรมทางเพศที่เป็นปัญหา ผู้ที่มีพฤติกรรมทางเพศที่วิปริตจะไม่สามารถเกิดอารมณ์ทางเพศได้กับสิ่งกระตุ้นทางเพศปกติ แต่จะมีความรู้สึกทางเพศได้ เมื่อมีการกระตุ้นที่แปลกประหลาดพิสดารที่ไม่มีในคนปกติทำให้เกิดพฤติกรรมใช้สิ่งผิดธรรมชาติกระตุ้นตนเองทางเพศครับ ตัวอย่างเช่น กลุ่มอาการแฟติชิซึมหรือกลุ่มคนที่มีความรู้สึกทางเพศ จากการสัมผัส ลูบคลำ สูดดมเสื้อผ้าชุดชั้นในของผู้อื่น ซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างได้ในหนังสือพิมพ์หลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่มีการออกข่าวว่ามีคนเนี่ยไปขโมยชุดชั้นใน อย่างเช่นในข่าวนี้เนี่ยมีการไปขโมยถึงหอพักนักศึกษา หรือแม้แต่ข่าวนี้ครับ เรื่องของการโพสต์คลิปขายกางเกงในที่ใช้แล้ว ถามว่าตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาการแฟติชิซึมหรือเปล่า คุณครูมองว่าขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ที่ซื้อไปนะครับ ถ้าเกิดซื้อไปเพื่อความรู้สึกหรือความต้องการทางเพศเนี่ย มองว่าตรงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาการแฟติชิซึมหรือคนที่มีความรู้สึกทางเพศจากการสัมผัสลูบคลำอย่างแน่นอนเลยครับ ตัวอย่างที่ 2 กลุ่มคนที่มีภาวะ exhibitionism หรือการเกิดความรู้สึกทางเพศจากการโชว์อวัยวะเพศของตนเอง ซึ่งในข่าวตรงนี้นะครับคุณครูก็ตกใจมากเลยว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยยังมีคนที่มีภาวะตรงนี้อยู่ อย่างเช่นในสาวมาเลเซียนะครับเขาก็เล่านาทีช็อกแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาให้ฟังว่าเขาเนี่ยเจอคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วมาคุกคามทางเพศโดยการโชว์ของลับของตนเอง หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับ ที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ เธอเล่าว่าเธอได้รับวิดีโอคอลจากชายแปลกหน้านะครับ ก็คือใช้สื่อโซเชียลมีเดียตรงนี้นะครับ ในการโชว์ของลับของตนเอง เห็นไหมครับว่า บางคนเนี่ยใช้สื่อในทางที่ผิด แล้วก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มอาการของคนที่ชอบโชว์อวัยวะเพศตนเองตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวอย่างที่ 3 กลุ่มคนที่มีภาวะ Frotteurism หรือคนที่เกิดความรู้สึกทางเพศ จากการได้ถูไถอวัยวะเพศของตนเองกับร่างกายผู้อื่น ในข่าวเราก็ได้เห็นหลายครั้งนะครับ ที่มีคนเนี่ย ไปโดยสารรถสาธารณะในสถานที่ที่มีการเบียดเสียดกัน และก็ควักเอาอวัยวะเพศออกมาถูไถกับร่างกายของผู้โดยสารท่านอื่น ซึ่งในบางครั้งนะครับ เราเนี่ยก็มีการป้องกันตนเองแต่งตัวอย่างมิดชิด ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ ฉะนั้นเพื่อป้องกันตนเองนะครับ เราก็ควรที่จะมีบุคคลที่2 หรือมีเพื่อนในการโดยสารสาธารณะทุกครั้งนะครับ ต่อมาครับ กลุ่มคนที่มีภาวะ voyeurism หรือคนที่เกิดความรู้สึกทางเพศจากการแอบดูคนอื่น ตัวอย่างเช่นชายหนุ่มคนนี้ครับ เขาไปปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำตามปกติ แต่ปรากฏว่าเจอชายปริศนาเนี่ยมาปีนโถส้วมชะโงกหน้ามาดูเขาเนี่ยในการทำธุระส่วนตัว หรือแม้แต่หญิงสาวที่ไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ไปเจอโรคจิตแอบดูนะครับ ก็ไม่สามารถออกมาได้ใช่ไหม ก็มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้างอยู่สม่ำเสมอนะครับ มิฉะนั้นอาจจะเกิดภัยตรงนี้เนี่ยกับตนเองก็เป็นได้ครับ ถัดมาครับคือกลุ่มคนที่มีภาวะอาการซาดิสหรือคนที่มีความรู้สึกทางเพศจากการทำร้ายผู้อื่น ด้วยการทำร้ายร่างกายหรือแม้แต่คำพูด ตรงนี้นะครับครูยกตัวอย่างเหตุการณ์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำร้ายร่างกายเพื่อที่จะข่มขืน ฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นลักษณะอาการอย่างหนึ่งของคนที่มีภาวะซาดิสคือทำร้ายร่างกายเขาเพื่อที่ได้ตอบสนองความต้องการทางเพศของตนเองครับ และกลุ่มอาการถัดมานะครับคือกลุ่มมาโซคิสซึ่งตรงนี้เนี่ยจะตรงข้ามกับคนที่มีภาวะซาดิสนะครับกลุ่มอาการมาโซคิสเนี่ยคือกลุ่มคนที่มีความรู้สึกทางเพศจากการทำให้ตนเองหรือผู้อื่นทำให้ตนเองเนี่ยเจ็บปวดครับ โดยอย่างเช่นการ ใช้โซ่แส้กุญแจมือหรือว่าเทียนหรือว่าความร้อนนะครับมาทำร้ายร่างกายตนเอง เขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีความสุขทางเพศมากๆเลยนะครับของกลุ่มมาโซคิสครับ ถัดมาครับกลุ่มคนที่มีภาวะ pedophilia หรือคนที่มีความรู้สึกทางเพศกับเด็ก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณครูเองก็รับไม่ได้และสังคมเนี่ยก็รับไม่ได้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าข่าวหลายๆข่าวที่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย ไปทำร้ายร่างกายเด็ก และก็ข่มขืน ตรงนี้เนี่ยชัดเจนเลยครับคือกลุ่มคนที่มีลักษณะของ pedophilia คือคนที่มีความรู้สึกทางเพศกับเด็ก อย่างเช่นในข่าวตัวนี้ก็เป็นการอนาจารเด็กอายุแค่ 6 ขวบ หรือแม้แต่ทำตัวเป็นโมเดลลิ่งนะทำตัวเป็นคนดูแลจัดการหางานให้ แต่กลับทำอนาจารโดยการเก็บภาพลามกของเด็กเอาไว้มากกว่า 500,000 ไฟล์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของกลุ่มคนลักษณะแบบนี้ครับ และภาวะสุดท้ายครับ zoophilia ชื่อคุ้นๆไหมครับ พอจะเดากันได้หรือเปล่า zoo สวนสัตว์ philia พอมารวมกัน มันก็คือกลุ่มคนที่มีความรู้สึกทางเพศกับสัตว์ โอ้โห ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างพิสดารแล้วก็แปลกมากๆเลย แต่มีจริงๆครับ อย่างเช่นข่าวตรงนี้นะครับ ก็จำคุกหนุ่ม 3 ปีนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไปข่มขืนไก่นะครับ ซึ่งผู้พิพากษาเนี่ยก็อึ้งไปเลยรวมถึงครูเองก็อึ้งนะว่าการร่วมเพศครั้งนี้เนี่ยเป็นการทรมานสัตว์นะครับ แล้วก็มันมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์อยู่แล้ว ในไทยเองก็มีเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงสิ่งที่น่าเศร้าใจไปอีก น่าตกใจไปอีกเนี่ยก็คือภรรยาของเขาเองเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปเสียด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เราเองเนี่ยก็ไม่ควรไปละเมิดสิทธิ์ทั้งคนหรือแม้แต่สัตว์ ซึ่งถ้าเราทำตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าพฤติกรรมทางเพศลักษณะแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่เป็นปัญหานั่นเองครับ และลักษณะสุดท้ายนะครับก็คือพฤติกรรมในวัยรุ่นโดยที่ไม่ป้องกัน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะมองถึงพฤติกรรมของวัยรุ่นในเรื่องของเพศที่ไม่เหมาะสม หรือการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรโดยที่ไม่ป้องกัน เนื้อหาตรงนี้เนี่ยคุณครูก็ได้เสนอเกี่ยวกับการสวมใส่ถุงยางอนามัยในเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราจะไม่ลงดีเทลเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นท้ายชั่วโมงของเราวันนี้นะครับ ก็ฝากการบ้านให้นักเรียนเนี่ยได้ไปทบทวนเนื้อหาอีกหนึ่งครั้งในหนังสือเรียนหน้าที่ 51 ถึงหน้า 54 แล้วค่อยมาทำแบบทดสอบ QR Code จำนวน 5 ข้อ ซึ่งการทดสอบวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของภาวะอาการต่างๆที่เป็นลักษณะทางเพศที่เป็นปัญหา รวมถึงกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นด้านของสรีระ ด้านของรักร่วมเพศนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เป็นปัญหา ดังนั้นเดี๋ยวลองไปทบทวนดูอีกหนึ่งครั้ง แล้วมาลองดูซิว่าเราได้คะแนนวันนี้กี่คะแนนกันครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมีคำถามที่หาคำตอบไม่ได้นะครับ ก็สามารถแชทมาถามคุณครูส่วนตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะไปตอบให้อย่างแน่นอน วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ